ฝนตกถนนลื่นกระบะเสียหลักพลิกคว่ำชนต้นไม้ คนขับติดภายในบาดเจ็บสาหัส เวลา 18:10 น.ในวันที่ 12 กรกฎาคม 2564 สมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือตราดได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักพลิกคว่ำชนต้นไม้บริเวณหน้าอู่ต่อเจริญยนต์ถนนสายสุขุมวิทตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดมีผู้บาดเจ็บภายในหนึ่งหลังได้รับแจ้งอาสาสมัครกู้ภัยพร้อมอุปกรณ์เดินทางไปในที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะอีซูซุหมายเลขทะเบียนต่อเต่าจอจาน1136 กทมสภาพพลิกคว่ำอยู่ในคูน้ำในรถพบผู้ขับเป็นชายหนึ่งรายบาดเจ็บบริเวณที่ศีรษะเป็นแผลอาสาสมัครกู้ภัยได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น และทีมอาสากู้ภัยอีกชุดได้นำเครื่องตัดถ่างเข้าช่วยเหลือโดยใช้เวลาประมาณ 15 นาทีก็สามารถนำคนเจ็บออกจากรถได้สำเร็จจากนั้นรถกู้ชีพโรงพยาบาลตราดเดินทางมารับตัวผู้บาดเจ็บ ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลต่อไป ด้านชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถยนต์ที่ประสบเหตุขับมาจากตัวเมืองตราดมุ่งหน้าไปยังท่าพริกโดยมีรถยนต์อีกคันขับคู่กันมาก่อนที่รถคันนี้จะเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ส่วนตัวคาดว่าเกิดจากฝนตกถนนลื่น ส่วนนายธนพัฒน์ คุ้นชมเจ้าของอู่ต่อเจริญยนต์บอกว่า ช่วงเกิดเหตุกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านแล้วได้ยินเสียงดังจากหน้าบ้านจึงเดินออกมาดูก็พบว่ามีรถประสบอุบัติเหตุส่วนกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่หน้าบ้านสามารถจับวินาทีช่วงเกิดเหตุไว้ได้ทั้งหมด จากนั้นร้อยตำรวจโทหญิงพัชรา พีระ พัฒกุลร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุได้บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน ชาวประมงพื้นบ้านเกาะช้างออกวางอวนจับกุ้งแชบ๊วยสร้างรายได้ช่วงวิกฤตโควิด -19 ในวันที่ 12 กรกฎาคม 2564 ชาวบ้านคลองสนหมู่ 3 ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด ช่วยกันแกะกุ้งแชบ๊วยออกจากอวนที่ชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่เกาะช้างนำเรือขนาดเล็กติดเครื่องยนต์หางยาวออกไปวางจับอวน ในทะเลได้ โดยรอบของเกาะช้างซึ่งในช่วงฤดูมรสุมของทุกปีจากการที่ทะเลมีคลื่นแรงก็จะมีฝูงกุ้งแชบ๊วยและกุ้งขาวพากันเข้ามาอาศัยหลบตามแนวชายฝั่งจำนวนมากชาวประมงพื้นบ้านที่เกาะช้างก็จะนำออกเรือหางยาวออกวางอวนจับกุ้งโดยในปีนี้กุ้งแชบ๊วยที่ชาวประมงพื้นบ้านวางอวนจับมาได้ในแต่ละวันจะมีจำนวนไม่มากแต่จะมีตัวขนาดใหญ่ 20-40 ตัวต่อกิโลกรัม เมื่อชาวประมงพื้นบ้านวางอวนจับกุ้งมาก็จะได้โพสต์ ขายในช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือ Facebook ก็จะมีผู้คนสนใจเข้ามาสั่งซื้อ และมารับซื้อถึงที่บริเวณสะพานท่าเทียบเรือขณะกำลังปลดกุ้งออกจากอวน โดยที่กุ้งกำลังสดอยู่ในราคาแค่ 180-200 บาทต่อกิโลกรัม จึงเป็นโอกาสของชาวประมงพื้นบ้านที่สามารถสร้างรายได้เฉลี่ย 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อราย ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 และถ้าชาวประมงพื้นบ้าน รายได้สามารถวางอวนจับกุ้งได้จำนวนมาก ก็จะแจ้งญาติพี่น้องทุกคนในชุมชนมาช่วยกันแกะกุ้งออกจากอวน และตอบแทนด้วยการให้กุ้งไปประกอบอาหาร เป็นการช่วยเหลือช่วงในโควิด -19 วันไหนมีคลื่นลมแรงทะเลมาก ชาวประมงพื้นบ้านจะอาศัยตามชุมชนต่างๆ เกาะช้างก็จะนำเรือหางยาวออกไปวางอวนในทะเลตั้งแต่เช้าตรู่ ใช้เวลาวางอวนประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็จะทำการเก็บกู้ ซึ่งถ้าหากโชคดีวางอวนตรงจุดบริเวณฝูงกุ้งชุม ชาวประมงพื้นบ้านก็สามารถจับกุ้งได้ 20-30 กิโลกรัม ซึ่งจากข้อมูลพบว่าในปีนี้ชาวประมงพื้นบ้านเกาะช้าง จะขายกุ้งแชบ๊วยที่วางจับมาได้ ในราคาที่ต่ำกว่าในอดีตที่ผ่านมา เพราะสถานประกอบการโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหาร ที่เคยรับซื้อประจำได้ปิดกิจการลงชั่วคราว เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ไม่มีลูกค้ามาใช้บริการ
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ตายรายที่ 2 วัย 96 ปีแพทย์รอพิสูจน์ ขณะตราดยอดเพิ่ม 25 ราย ส่วนโรงพยาบาลสนามพร้อมรับผู้ป่วย มีคลัสเตอร์เพิ่มขึ้นมาก ไม่พอพร้อมขยายเพิ่ม องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด ระบุตราดเอาอยู่ ขอประชาชนมั่นใจ จังหวัดตราดนายสุรชัยเจียมกุลรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดโฆษกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดเปิดเผยว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดตราดมียอดสะสมจากคลัสเตอร์สงกรานต์คลัสเตอร์แรงงานประมงที่ซอยกลางนาจนถึงคลัสเตอร์โรงพยาบาลและ ลงผลไม้และโครงการ รับคนตราดกลับมารักษาตัวที่จังหวัดตราดทำให้ยอดสะสมติดเชื้อจำนวน 448 คนและมีผู้ติดเชื้อเพิ่มจำนวน 25 คนมาจากต่างจังหวัด 4 รายซึ่งจากสถานการณ์ที่เพิ่มขึ้นทางโรงพยาบาลตราดและสาธารณสุข ได้แยกคนออกเป็นระดับความรุนแรงของการติดเชื้อเช่นสีเขียวสีเหลืองและสีแดงเพื่อดำเนินการรักษาในรายที่อาการไม่หนักและสามารถไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสนามได้ก็จะส่งตัวไปเพื่อลดภาระเตียงที่อยู่ในโรงพยาบาลซึ่งวันนี้มีคนไข้ที่มีอาการไม่หนักไม่มากนัก นายสุรชัยกล่าวว่าวันนี้จำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น2กลุ่มกลุ่มแรกเป็นเรื่องที่รัฐบาลให้รายงานกลับและอีกกลุ่มเป็นกลุ่มที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดรับคนตราดเข้ามารักษาตัวที่บ้านซึ่งจำนวนเพิ่มขึ้นนั้นมาจากการติดในครอบครัวเนื่องจากมาจากกลุ่ม2กลุ่มอย่างไรก็ตามทางโรงพยาบาลตราดพร้อมที่จะดูแลและทำการรักษาให้ทุกคนหากครอบครัวไหนไม่พร้อมก็สามารถรักษาต่อที่โรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามได้ วันนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดตราดได้ร่วมกับโรงพยาบาลตราดทำการคัดกรองผู้ป่วยที่มีอาการหนักไม่มากนัก แล้วก็มีอาการที่สามารถรักษาต่อที่โรงพยาบาลสนามและส่งตัวไปซึ่งวันนี้ได้ส่งตัวผู้รักษาจำนวน 24 คนไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลสนามเขาล้านซึ่งที่โรงพยาบาลสนามเขาล้านมีเตียงรองรับได้ถึง 150 เตียง และหากไม่เพียงพอก็สามารถเพิ่มที่อาคารเฉลิมพระเกียรติขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดที่สามารถรองรับได้อีก 150-200 เตียง ซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาเพราะวันนี้มีผู้ป่วยเพียง 200 กว่ารายที่ทำการรักษาอยู่ ทางด้านนายสุริชัยกล่าวอีกว่าสำหรับความเป็นห่วงเรื่องบุคลากรทางการแพทย์ของจังหวัดตราดในโรงพยาบาลตราดที่มีการติดเชื้อและต้องถูกกักตัวและปิดการรับให้บริการไป2ตึกนั้นยังมีเจ้าที่ฝ่ายอื่นช่วยเหลือและดูแลผู้ป่วย รายอื่นๆได้จึงขอให้ประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงและขอย้ำกับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมายังจังหวัดตราดขอให้แจ้งและให้ข้อมูลที่แท้จริงกับทางเจ้าที่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดซึ่งจะเป็นผลดีต่อคนในครอบครัวและขอย้ำว่าการทำงานของเจ้าที่ทางการแพทย์ทุกคนทำงานด้วยความทุ่มเทและมั่นใจว่าจะสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาสำหรับผู้ป่วยที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลตราดนั้น เป็นผู้สูงอายุ 96 ปีที่เข้ามารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลและได้เสียชีวิตจากคลัสเตอร์ที่โรงพยาบาลตราดที่มีผู้ป่วยติดเชื้อและเฝ้าญาติจนเกิดการแพร่ระบาดนั้น ยังต้องส่งผลการชันสูตรไปยังส่วนกลางเพื่อพิสูจน์อีกครั้ง